สวัสดีครับ ผมเด็กชายภคินทร เกตลา ม.3/2 วันนี้จะมาท่องบทอาขยานอิศรญาณภาษิตนะครับ ชายข้าวเปลือก หญิงข้าวสาร โบราณว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า อัชฌาสัย เราก็จิต คิดดูเรา เขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชัง ระวังการ ผู้ใดดี ดีต่อ อย่าก่อกิจ ผู้ใดผิด ผ่อนพัก อย่าหักหาญ 10 ดีก็ไม่ถึงกับพึ่งกึ่งพาล เป็นชายชาญ อย่าเพ้อคาด ประมาทชาย รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แหงนดูฟ้า อย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไหร่ได้หนักหนา อย่านอนเปล่า เอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่ง แล้วจึงนอน